หน้าแป้นมาเลย
อ๋อ เบรกมาจากไหนขับรถมาจากไหน
มาจากงานเจดี
เบรกเชียร์เลยเอ้า
ว่าแล้ว
งานเจดีแล้ว
มันมีแล้วเหรอลูก
มีคือ
มันยังไม่เริ่มแต่มันเปิดแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าจัดแล้วเหรอ
เห็นไหม ไปใคร
อ๋อ
ไปกับเพื่อน
เห็นไหม MJ มารอตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมง
เพื่อนผู้หญิงผู้ชายลูก
มีหมดเลย
อ๋อ
เอาไหนบอก MJ เลิกกับแฟนยัง เลิกแล้วเพราะถ้าต้องเรียนใช่ไหม เจต้องเรียน ภาษาไทยนี่มาจับจุดได้หมดแล้วใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
มี คำผสมคำมูล
โจก็ได้
ลักษณะนามใช่ไหมลูก มีลักษณะนามอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันสโคปมันแค่15ข้อเรื่องเดิมๆกลับไปกลับมาใช่ป่ะ ลักษณะนาม ปืนนี่เป็นไรปืน
จำไม่ได้แล้ว
ปืนเนี่ยปืนที่ใช้ยิงลักษณะนามว่าไง
เป็นลำไม่ใช่กระบอก
ใช่ช้างป่า ช้างป่า
จำไม่ได้แล้ว
ช้างบ้าน
ของเชือก
ใช่ถูกต้องช้างบ้านเชือกช้างป่าช้างป่า ช้างป่าตัวลูก ต้องเรียกด้วยนะถ้าโจทย์ออกมาช้างป่าอย่าง นี่ลักษณะนามไม่เป็นไรเราเด็กอยู่